สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กะสาบดอนพาเลาะนะคะ
นอกตกงาน
พาเลาะเบิ่งอัน
ยังบอกว่า
เพิ่นอัน
ช่วงโควิด
เพิ่นพากันทำงานอยู่ในหมู่บ้านค่ะบ่ได้ออกไปทางนอกทางใดค่ะหนีโควิดไปอยู่บ้านเราทำงานอยู่บ้านค่ะ
หากินรอดนี่แหละ
หากินเลาะแถวแถวบ้านแหละท่านเพิ่นว่าบ่ได้อันไปหากินทางใดนะ หนีโควิดมาอยู่บ้านดอน ทำงานอยู่บ้านดอน มีรายได้อยู่บ้านดอน
ไปเดี๋ยว สอบหนึ่งสามห้อง พอบ่พอดอกต้องสองสอบ
สอบหนึ่งสามห้อง สอบหนึ่งสามห้อง
ต้องสองสอบ
สามห้องนี่บอกคะ สามห้อง
สองสอบพออยู่
เขาอันไหนกวางอะไรประมาณ
ว่าเต้เสามันคือบนเนี่ย
ฮะ เบิร์ดนี่เท่าไหร่จักสอบ
สองสอบ
เฮ้ยไปไหนมาเฮ็ดผมเนี่ยพอแล้ว ประมาณสี่สอบ
สี่สอบ
นี่คานนั่น
อันนี้เอ็ดร้องอันร้องอันประตูมันบ่
คานเทคาน
เอ็ดคาน
เทคานก่อนเทคานแล้วก็ก่ออิฐ
บ้ากันน้อยก่ออิฐ
โอ้ค่อยก่ออิฐดิ
เออเทคานเรียบร้อยก่ออิฐ
สี่คนบ่
สี่คน
สี่คนทำงาน
ไอ้มาสี่คน
อ้ายมาสี่คน <laughs> ทำงานด้วยกัน ช่วงโควิด บ่ได้เหียไปใส่ที่อยู่บ้าน
ช่วงโควิด
<laughs>
โควิดไปไหนไม่ได้อยู่บ้าน
ไปไหนไม่ได้อยู่บ้าน ทำงานอยู่บ้านทำงานแถวแถวบ้าน
ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์บ่เออเออ มันจะได้ล็อกดาวน์หรือมันจะได้เข้าดาวน์เหรอเจ้ามาเจ้าคืนบังดู
เขาจะล็อกอยู่เดี๋ยวนี้วะ
มันสิล็อกดาวน์เขาไว้แฮ
เขาบ่ให้อันบ่ปีใหม่ไหมปีใหม่
ปีใหม่เขาจะล็อกอยู่แล้ว
เขาสิล็อกเขาบ่ให้เฮาเข้าดาวน์มันบ่เขาจะบ่ให้เฮาเข้าดาวน์มันบ่
เขาไป
โอ้
เข้าได้แต่ว่าเข้าอยู่ที่บ้าน
เขาได้อยู่ที่บ้าน
บ้านใครบ้านมัน
ครอบครัวใครครอบครัวมัน
ครอบครัวของใครของมัน
<laughs> ล็อกได้ติ
เข้าได้จ้ะ
ล็อกได้แต่ห้ามเบิกกระเลิก
พอดีทำงานอันตากแดดเสียกันนี้โควิดบ่มาไกลเฮาเลย
บ่โควิดยัน
โควิดยันแดดได้
โควิดยันแดด
แม่น
ยันเหล้าขาวบ่
บ่ มีบ่
โควิดยันเหล้าขาวบ่
มีบ่
โน้นไปว่าได้ต้องขุดลงไปยังเขาขุดเอาแค่นี้
ช่วงเขาดาวติจะไม่ได้เขาดาวแล้วจะได้ น็อกดาวน็อกดาวแล้ว อันนี้ต้นคริสต์มาสค่ะยังก็คือมาก็จะมีแสงไฟ แสงไฟสลัว สลัว แสงไฟคริสต์มาสโอ้ต้นไม้นี่ได้การเนาะ เอามาโชว์ ไฟคริสต์มาส
โอ้เล่นน้ำในโลก
ปลาแต่โค้งหลายเลย
คริสต์มาส สีแรงแข็งขัน ทำงานช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ พอดีจะได้มีรายได้ช่วงปีใหม่เนาะ ได้เข้าดาวกับญาติกับครอบครัวอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ไปทางไกล ไม่ได้ไปเมืองอื่น
Happy New Year ปีใหม่ บ่ได้ไปเข้าดาวเลยเข้าอยู่บ้าน
เขาอยู่บ้าน เขาอยู่บ้านดิ
พอแล้วลูกเดียว มหาไทยทอดเอาเลขดังมาเนี่ยวะ
ไว้ นิ้วเครื่องหมดแล้ว
จานนี่ดังเด้อสิติด
เลขดังบ่
นิ้วเครื่องหมดแล้ว
อ่า
เลขดังกะ
งวดนี้ตัวใดเนาะเด่นออกมาเนาะ
ฟันอยู่บ่ฟันยังแน่
ยก
ไฟฟันยังแน่ใกล้สิปีใหม่นี่
ผัดจับปลาแล้วผัดไป
ฟันจับปลา
เมื่อคืนเนี่ยผัดไปใส่ใส่ด่าง
ใส่ดัง
อ่า
ได้ปลาอยู่บ่
ดังยังดังได้อยู่ ไปหลายปลามันว่า
ปลายัง ได้ปลาได้จับ
ไปไม่ใส่แต่เลื่อนไปยามให้แต่จะเลื่อนรถเอายามให้ข่อยมองสามตอน ปลาปิกาต้ามองสาม
บ้านเลขที่เราเท่าไหร่
ฮะ
บ้านเลขที่เราเท่าไหร่
นิ้วเครื่องอยู่แล้วมัน
อาทิตย์ตาเจริญบ่
แม่น
มาที่สี่หกสี่สี่หกบ่
หกสี่ เอามันจะเป็นพศได้น่ะ
จักหกสี่มาที่ทาง
พศหกสี่สิออกบ่
เที่ยวตาเจริญเมื่อคืนนี่
บ่
อ่าเจ็ดหกสี่แล้วให้ตีเอาได้สิ
เจ็ดหกสี่
อ่าอายุเจ็ดสี่แล้ว
เจริญ เราสื่อเจริญ
อ่า
เราอันเราไปยามองให้
อ่าแล้วพยายามมองให้มองสามตอน
มองสามตอน
ตอนแล้วพยายามให้พยายามมองให้แต่เจริญให้ผู้ให้แล้วเห็นบ่
โอ้เจ็ดหกสี่อยู่ที่บ้านที่เราหกสี่
อ่า บอกว่าปลาปลาเมียว่าปลาที่ตัวใหญ่
โอ้ คำพูพันแม่นกันกระกระตรงได้นะ
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้นี่มันออก
พอตีกันตีเจ็ดหกสี่อ่ะบ้านเลขที่ท่านเจ็ดหกสี่นั่นแหละ
มันออกสามศูนย์สามเนาะ
เลขที่หกสี่เนาะ
เจ็ดหกสี่ดิ
สาม
สามศูนย์สามเมื่อกี้นี่
สามศูนย์สาม
เมื่อกี้ได้ออกสามศูนย์สาม งวดวันที่สามสิบนี่มันจะออกตัวใด
โชคดีว่าเมื่อกี้นี่ซื้อลอตเตอรี่สองใบ
ซื้อตัวใด
รางวัลที่สี่พิษอันละตัว
โอ้เจ๊วันที่สี่นะ
เออรางวัลที่สี่
โอ้ พิษอะไรตัววะสัน
คือว่าหาตัวสุดท้ายรถ
ตัวสุดท้ายเลย
ห้ากับหก
โอ้ เกือบถึงรางวัลที่สี่ดิ
ของเพิ่นหกของตัวห้า
เกือบถึงรางวัลที่สี่วะสัน
สองใบ รางวัลที่สี่
อันนี้แซ่อันไหนสก่อนบอลหรือว่าไหน
แช่ไว้ก่อนแล้ว
แซ่ไว้สก่อนแล้วจัง
ครับ
คาลน
เสน้ำ
แซ่น้ำบ่
เนี่ย คะกันก่อน
ค่าก่อนดิ
คะกัน
ค่ากันก่อน
ตามระเบียบ
ต้องต้องนับบ่ทรายฮะ
นับกัน
จักจัก จักถัง
สิบสอง
สิบสองถัง
สิบสองต่อหนึ่งลูก
สิบสองต่อหนึ่งลูก
ครับ
โอ้ สิบสองอันทรายนะ
เออแม่
ต่อหนึ่งลูก
แม่น ใครเท
หินเด
หินไม่มีปริมาณ
โอ้ไม่มีปริมาณถ้ามันหลายมันกันแน่นบ่
ใส่จนอยู่
ฮะ
ยี่สิบถังให้ต่ำยี่สิบถัง
ยี่สิบถังบ่หิน
อ่ายี่สิบถัง
หินยี่สิบถัง หินยี่สิบถัง
อันรู้กับสี่สิบเลย
ทราย ทรายก็ยี่สิบ
ลูกขึ้น
แต่ปาฏิมามาดีครับผู้ที่ค้านเอาเข้มเลยทั้งดี
บ่เอาเข้มบ่
เข้มเลยทั้งดีเนาะที่ค้านเนาะ
ติ
แรงเนาะ
โอ้ ต้องเอาปูนหลายตั้งเข้มติ
อืม
โอ้เทคามันจะแน่นบ่
ก็แน่นเลยเนาะ
โอ้อันเดสัน
อันนี้เป็นจะจืดหน่อยนึงแล้วนี่
เออมีพิธีเลย
ก็ไปสร้างปูนแดงมาหาสร้างหลายต่อง ก็เหลือมัน
อืม
ปูนแดง
อันนี้คือเอ็ดกันเองแบบเอ็ดในเฮือนก็ได้บ่ต้องจ้างสร้าง
อันนี้ประหยัดได้จังหน่อยอันนี้ครับไปสร้างหลายๆกับประหยัดได้จังหน่อย
ประหยัดแน่บ่ต้องจ้างสร้างดิ
ยุคประหยัด
ยุคประหยัด
อ่าไปสร้างหลายๆจังหน่อย
คำนวณเอาทำเอาจะได้
แบบยุคประหยัดเขาว่า
ถือว่าเจ้า
ประหยัด
ช่วย
บ่ได้เป็นโควิดติดสเตอร์สีเขียวไว้ สเตอร์สีเขียว
คันสีแดงคันสีแดงอันตรายบ่ อันตรายอยู่บ่
โอ้บ่กำหนดติถ้าลายมันก็แน่นมันบ่
ไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนดหินนะ
โอ้จนเมื่อย
ติ
เอา
โอ้
มั่งเนาะแต่น้ำก็
หินไม่มีกำหนดนะ
ใส่เลยทางน้ำทั้งหมดเลย เดี๋ยวทำให้มันจะ
โอ้ยใครแน่ ใครแดดแน่ สองสามมื้อหันหนาวขนาดเลย อันนี้ใครบ่แดดโอ้ใครอยู่อันมันแดดมันบ่หนาว คนทำงานก็แก้เขาเสือละ
โอ้ฮ้อนเลย
ฮ้อนแล้วติ
เดือดละมันร้อนแล้ว ถ้าแดดนี่
โควิด ย่านแดดทะเลคนก็แดดทะเล
คนไปย่านแดด
คนก็ย่านแดดคือกัน บ่แม่นแต่โควิดนะ คนก็ย่านแดดคือกัน อ้าว คนก็ย่านแดดคือกัน บ่แม่นแต่โควิดเนาะ
โอ้ยจะเห็นโตมันเด้ผมจะเอามา ประหารมันจะร้อย
โตมันบ่
ตัว
โตมันก็เป็นอัน
ที่ไหนโต
ไม่หยังคือหยัง เป็นเป็นอันแหลมๆป่องๆอันนี้โตมัน
ว่ามัน มันลักษณะคือดาว
โควิดหัน
เอามาก้อยแก้มเหล่า
เสาร์
เอามาก้อยแก้มเรา
คู่กัน
มันมันเป็นวงแล้วมันเป็นเดือย
จับมาก้อยแก้มเราเลยบ่
ครับก้อยแก้มเหล่าเลย
มันมันอยู่ในปอดได้ เพนว่ามันเข้าปอดแล้วมันสีขาวเลยว่าซั่น
เมื่อมันเข้าไปมันจะกระจาย
มันกระจายเลยบ่ กระจายเลย
สิ่งมองเห็นมันคือเป็นตัวน้อยๆคือฝุ่น
ตัวน้อยคือฝุ่นนี่
เออเวลาเข้าไปมันกระจาย
มันสิอยู่ในในปอดเลยบ่
ดึงกำลังคนอ่อนโยกโยกโยกลงน้ำลายฟูปาก
บ่ เพิ่นว่าอันเวลาอันเวลาเฮาอัน
ถึงโควิด
เว้าถึงโควิด เว้าโควิดเลยได้เฮาโควิดเลยได้
เขาว่ามันเป็นคล้ายๆว่าสารเคมีนี่แหละเขา
รูปลักษณะ
สารเคมี
ลักษณะเป็นเป็นตัววงกลมแล้วสิเป็นเดือยเป็นเดือย
พวกสารเคมีพวกประเทศอย่างพวกนี้ประเทศเนี่ย
เออตัววงกลมแล้วก็มีเหลี่ยมๆออกมา
เป็นเดือย มีเลื่อยมีเดือยมีอย่าง
โควิดบอกประเทศอย่างมันปล่อยไม่เคลียร์ออกมาแล้วปิวว่า
ฮะ
มันจะเป็นเดือยเป็นตุ่มไปเลย
หน้าอากาศเดี๋ยวนี้ฮะ แต่เก่ายังบ่มีเนาะ
อันแรกที่อยู่ภาพแพ้ป่าเดี๋ยวมันมานั่นหยังมันคือติดแล้วสั่นคือติดหลายแล้ว
มันคือโรคเลยฮะอยู่ในป่าเขาอันมาจากโควิด
ฮะ มันอยู่ในป่าบ่
ป่านี่เตี้ยเขาว่าพวกกันที่มันเป็นนั่นนั่นโรคเนี่ยที่ท่านบอกเขาว่ามาน้ำมันนะ
ฮะ มาในน้ำมันแม่น้ำมันไหลมาจากทางไหนมาจากทาง
น้ำที่กับพวกสารเคมีนะเออบ่พวกสารเคมีกันเอายาพ่นฆ่าแมลงนี่
มันอากาศเนาะ เออ
อ่ามาปล่อยนะน้ำฆ่ายายาฆ่าหญ้านี่ฮะเขาไปสีดน้ำที่มันน้ำไหลออกมาป่าลงหือบาดมันก็กัดป่าเลย
บ่ บัดนี้มากินคนบัดนี้คนเอาปลามากิน
เออคนเอาป่ามากินบาดนี่แพ้สโลกเลยบาดนี่
บัดนี้อันพูดว่าผู้ใดภูมิคุ้มกันหน่อยแล้วก็อันเป็นอันหอบหืนมันจะติดเร็ว
เขาว่ามันมาในพวกนี้แน่นอนนี่
ว่าซั่น
แต่
อยู่น้ำคนกำลังอ่อนน้ำ
คนคนภูมิต้านทานหน่อยเนาะ
อ่ามีโรคประจำ
แต่พวกกันน่ะโควิดเนี่ยเขาว่าพวกวิดเนี่ยเขา
โรคประจำตัว
ฮะ
โรคประจำตัวแน่
โรคประจำตัวเนี่ยติ
นั่น มันไหนมันว่าด็อกเตอร์เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่ามันมาแน่นพวกสารเคมีอัน
เออ
หมู
นี้ก็ดี
สารเคมี
ก็ห้ามกิน
อืม
หมูก็ห้ามกิน
เออหมูเป็นโรคห้ามกินเนื้อพวกเนื้องัวเนื้อควายก็ห้ามกินอีก
เออ เนื้ออีก เพราะว่ามันกินตามอันคลองตามน้ำตามอย่างไป
บุญงานคริสต์มาสก็ห้ามฆ่าหมูอีก
เออ บ่ให้กินติ
บ่ให้กิน
บ่ให้กินเนื้อกินสัตว์แล้ว
กินปลาธรรมชาติบ้านเฮา
กินผักกินมี่ไปนี่บ่ กินผักกินหมี่
โรคโรคภัยมันเยอะ
โรคภัยเยอะแยะติ เราก็ต้องรักษาเองตัวเองให้ดี รักษาตัวเองให้สุขภาพแข็งแรง แส่จักสิบนาทีให้โควิดตายก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันสิติดดิ แส่จักสิบนาที
บ่ให้ปูนนั่นบ่บ่ให้น้ำ
ให้มันอ่อนไหมบ่ให้มันอ่อนก่อน
ปูนกับน้ำเข้ากับซึมเข้ากันได้
ปรุงกับน้ำเข้ากันแล้วก็ขลนคน เฮาเอ้ยคนขลนเนาะ
เออก็ล้นนั่นแหละภาษาอีสานก็ล้นเอา
ผสม ภาษาอีสานขลน
คนซ้ายคนขวา
คนผสมกันให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันนะ เข้าส่วนอัตรามันเนาะ
คนซ้ายคนขวา
คลิปนี้ก็ให้ให้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน จะถึง
มันหนีบ
คริสต์มาสปีใหม่แล้ว ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
แม่เสียงสีอยู่วัดมันบ่แรงคักขนาด
มาหาไทยเอาช่วงนั้น
ขอบคุณมากนะคะ
เปิดเอาคืนเด้อไป
สวัสดีค่ะ